เดี๋ยวเรามาต่อนะฮะกรณีของคุณปลาวาฬหน่อยที่ไปรถชนที่ภูเก็ตนะคุณแม่
นี่ รถชนอะไร
ไปชน
ขับรถแหกโค้งชนเสา
อ๋อ
เฮ้ยแต่งงมากนะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้ว่าซ้ำเติมคุณปลาวาฬนะคะน้องเขาก็เป็นคนน่ารักเพราะพี่เต๋าเคยดูเกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้
ยังไงล่ะ
ศรีพันวามาแล้วก็การบริหารที่พิธีกรหลายคนไปสัมภาษณ์เขาก็เป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นคนมีความสามารถคนหนึ่งแต่ว่างงมากว่าทำไมในทวิตเตอร์หรือว่าในเพจหลักต่างๆเนี่ย
ตามติดชีวิตเนาะ ครับ อืม อืม
เขามักจะบอกว่า RIP เสาไฟฟ้า save เสาไฟฟ้า
สงสาร
ไม่มีใครพูดถึงปลาวาฬเลย
อุ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นแล้วคุณแม่
ไม่รู้
น่าสงสารนะนะเราก็
save
save
save เสาไฟฟ้า save
ถนน save ถนน
เสาไฟฟ้าชาวบ้านมีไฟฟ้าใช้หรือยังแต่ไม่มีใครพูดถึงอาการคุณปลาวาฬซึ่งค่อนข้างที่จะหนัก
อะไรอย่างเงี้ย มันหนักนะแม่มันชนก็เมื่อวานเรารายงานข่าวไปเนี่ยมันก็คืออาการหนักจริงแต่ว่ามันมีประเด็นขึ้นมาอันนั้นไม่ใช่ชาวเน็ตนะฮะแต่มีคนพูดถึงกรณีตำรวจเนี่ยไม่ยอมตรวจแอลกอฮอล์ตอนที่รถชนตอนนั้นไปชนกับเสาไฟฟ้าเนี่ยนะฮะซึ่งต่อมาเนี่ยมีการตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ไม่ได้ทำการวัดระดับแอลกอฮอล์ของคุณปลาวาฬซึ่งภายหลังตำรวจได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วคุณแม่จ๋าบอกว่านะฮะหลังที่เกิดเหตุเนี่ยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุบอกว่าคุณปลาวาฬนั้น
ฮะ ฮะ ฮะ
หมดสติสลบไปนะฮะก็จึงให้กู้ภัยเนี่ยนำตัวเร่งไปที่โรงพยาบาลเลยตอนนั้นเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน
แล้ว นี่มันเป็นร ถแต่งนี่
ไม่รู้คุณแม่
ดูพวงมาลัยก็รู้แล้วมันเป็นรถแต่ง
รถสปอร์ตนะคุณแม่นะ
ไม่รู้ว่ารถยี่ห้ออะไรค่ะแต่ว่ารู้ว่าเป็นรถแต่งแต่น่าจะหนักเพราะว่าข้างหน้าคอนโซลพังหมดเลยเห็นไหม
มันกระแทกแรงมาก
แล้วปลาวาฬอ้วนด้วยอ่ะ
แล้ว
ปลาวาฬตัวใหญ่ไง
ตัวเป็นคนตัวใหญ่ใช่ไหมตัวใหญ่ร่างสูง
ตัวใหญ่ แล้วก็ชนโครมเข้าไป
หมดสติ
แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ที่คนจะสงสัย
เนี่ยแม่เนี่ยอุ้ยมันไม่ได้ชนเข้าด้านหน้าหรอแม่เนาะมันด้านข้างมันกระแทกไปเนาะ
มันหักเข้าด้านข้างหรือเปล่าวะ
โอ้โห ช่วงหกโค้งไงแม่เลี้ยว
อ๋อเหรอหักเข้าด้านข้างหรือเปล่าแล้วก็ไปอัดกับเสาเนาะ
ปัก ชนเข้าไป แม่แต่ว่าชนแรงมากเนี่ยถ้ายุจะงองี้เลย
ชนแรงนั่นน่ะ งอเลยอ่ะรถยี่ห้ออะไรอ่ะ
งอเป็นตัววีเลยอะ เมื่อวานนี้ลืมไปแล้วเดี๋ยวไม่กล้าพูดเดี๋ยวผิดนะแต่รู้เป็นรถสปอร์ตคุณแม่เป็นรถเก๋งสปอร์ตใช่ใช่
เหรอ อ๋อเหรอคะ
ตอนนั้นเนี่ยที่อาการเนี่ยตำรวจบอกหมดสติไปนะก็เลยให้ไปแบบว่าที่โรงพยาบาลก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องของวัดระดับแอลกอฮอล์ค่อยว่ากันทีหลังแต่ตอนนั้นเนี่ยอยู่ใน ICU เลยแม่
อืม
หมดสติแพทย์เอาเข้า ICU แล้วก็ CT scan เลยไปดูเลือดในสมองเลยไม่พบนะว่าเลือดคลั่งแล้วก็สลบหมดสติไปรู้สึกตัวแล้วตอนนี้นะฮะตอนนี้รู้สึกตัวแล้วเช็คเมื่อเช้านะฮะเนื้อสมองบวมช้ำเล็กน้อยจากแรงกระแทกส่วนแขนขาตามลำตัวไม่มีแตกไม่มีหัก
อืม หนู
1-2 สัปดาห์หมอบอกว่าอาการน่าจะฟื้นตัว
ฮะ
แล้วคนถามว่าแล้วเมื่อไหร่จะวัดแอลกอฮอล์
มัดไม่ได้แล้ว
ป่านนั้นก็
ไม่ทันแล้วค่ะ
หายไปแล้วมั้งนะฮะ
เออนะคะคงไม่ทันแล้วมั้งคะเพราะเขาต้องช่วยเหลือชีวิตก่อนไง
แต่ตำรวจบอกว่าตอนนั้นมันนิ่งหมดสติไปตามหลักมันวัดได้ป่ะแม่
เออ ไม่ได้มันต้องเป่า
ทางช่องอื่น
แต่ตำรวจเขาจะดูอาการ
แล้วช่องอื่นไม่ได้เหรอ
ว่ามีไม่อาการหมายถึงว่ากลิ่นของแอลกอฮอล์มีไหม
ตำรวจไปดมนี้ดมเช็คเลย
เขารู้เธอเวลาขับรถกลางคืนน่ะตำรวจเขาจะ เป็นยังไงบ้างครับมาจากไหนเขาการที่เขาถามว่ามาจากไหนแล้วให้เราพูดอ่ะเพื่อให้กลิ่นแอลกอฮอล์ที่อยู่ในปากเราอ่ะได้เตะจมูกตำรวจ
อ่า
แล้วตำรวจเขาจะบอกพอได้กลิ่นแอลกอฮอล์เดี๋ยวขออนุญาตช่วยเป่าให้หน่อยได้ไหมครับ
อืม
หรือบางคนกินสตอมาอย่างเงี้ยตำรวจเขาก็ได้กลิ่นอีนี่ไม่กินแอลกอฮอล์แน่นอนเหม็นเหม็นเหม็นแน่นอน
อืม เพราะว่าเมสตอ ไปเลยไปเลยแกไปเลย
แต่ฉันเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
ยังไงคุณแม่
เวลาฉันเจอตำรวจเนี่ยแล้วส่วนกลางคืนตำรวจก็จะมีตำรวจหล่อๆเยอะไง
แอบอ่ะยังไง
แล้วก็จะกด สวัสดีค่ะ
เสียงหวานเลยเสียงสองเลย
อ๋อ เสียงหวานเลยเสียงสอง
เออ ทำไมคุณแม่
สวัสดีค่ะแล้วตำรวจว่าไปไหนมาคะไปไหว้พระมาค่ะ
ตอนคืนนั่นนะ
โอ้ยขวางไงอีง้อ
อ๋อ <laughs> อ๋อถ้าตำรวจถามก็จะด่าตำรวจนี้เลยเหรอ
ว้าวด่ามึงนะฮะแล้วเสร็จทีนี้เนี่ยตำรวจเขาก็บอกว่าอ๋อไปไหว้พระมาพี่หล่อจังเลยค่ะ
อ๋อชมก่อน ใช้แบบว่ามารยาเข้าไป
แล้วก็เริ่มจับของหลวงก่อน
อุ๊ย
จับมือจับ
อ๋อจากมือตกใจหมด
จับแขนจับเอ้าของหลวงอะจับก่อนเนื้อแน่นมากเลยนะคะ
เออ เออ
แล้วถ้าเกิดตำรวจบอกว่ายืนยันจะให้เป่าแล้วก็ต้องถามไปอีก
ว่า
ท่อบนหรือท่อล่าง
<laughs> เดี๋ยวจะติดคุกนะคุณแม่
ไม่โดน
ติดคุก
คดี
อมของหลวง
ท่อบนหรือท่อล่าง ตำรวจเขาพอเป่าแล้วไม่มีอะไรเขา
ปล่อย
บางทีเขาก็รู้แล้วเราไม่ได้เมาอ่ะแต่อีนี่บ้าเขาก็เลยไป
เออ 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 ถ้าคุยต่อเดี๋ยวยาว
จ้าถูกต้อง
เดี๋ยวตำรวจจะเสียตัวด้วย
รถมันรอยาวหลายคันแต่หลังๆไม่ค่อยมีแล้วนะครับเพราะคนร้องเรียนไปเยอะไง
เออ อื
นะฮะ
มด่านลงด่านลอย
คุณผู้ชมนะฮะยังไงก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะฮะดื่มอะไรกันยังไงก็แล้วแต่ก็กับแท็กซี่นะฮะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมนะวันนี้เรามากับผลิตภัณฑ์อาร์เมอร์เอกนะฮะ
อ่า ครับ
by เคนเซ่นนะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับรางวัลด้วยแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ขายดีด้วยช่วงโควิดที่ผ่านมาตั้งแต่ระยะหนึ่งระลอกหนึ่งระลอกสองเนี่ยเคนเซ่นขายดีมากเดือนนึงขายได้เป็นพันๆขวดเลยนะฮะ
ครับ ครับ อืม โอ้ ครับ
ขายได้เป็นพันๆขวดเลยเพราะว่าคนไทยเนี่ยป้องกันและก็รักษาตัวเองอย่างดีเลยทีเดียวถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลให้เขาเรียกว่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยห่างไกลจากตัวเรานะคุณผู้ชมนะพ่นครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้30วัน
อืม ครับ
พ่นครั้งหนึ่งอยู่ได้30วันแต่ถ้าเกิดเขาเอาเครื่องใหญ่ๆไปพ่นให้ที่บ้านเนี่ยอยู่ได้1 ปีเต็ม
อืม โอ้ครับ
นะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวหรือมือถือสกปรกในรถเนี่ย
ทุกที่
พ่นได้หมด และ
ครับ
ตัวอาร์เมอร์เอกชอบอากาศร้อน
โอ
รู้ใช่ไหมไม่รู้ใช่ไหม
้ ไม่รู้เลยแม่
เขาชอบอากาศร้อน
ยังไงอะ
ยิ่งอากาศร้อนเขาจะยิ่งทำงานได้ดี
โอ้ประสิทธิภาพดีขึ้น
ประสิทธิภาพมันจะทวีเท่าทวีคูณไปอีกโดยเฉพาะในรถ
อืม อืม
พวงมาลัยรถเบาะรถ
อืม
ทุกอย่างที่อยู่ในรถที่เราต้องสัมผัสกับมันเนี่ยนะฮะเราไม่รู้เลยว่ามีเชื้อแบคทีเรียอะไรบ้างล้างก็ล้างไม่หมดเพราะฉะนั้นพ่นด้วยอาร์เมอร์เอกแล้วเช็ดเบาๆคุณผู้ชมนะเขาจะเคลือบ
ครับ
เขาเรียกว่า
พื้นผิว
พื้นผิวให้กับคุณเนี่ยถ้าเป็นขวดอย่างนี้นะคุณผู้ชม30วันแต่ถ้าเกิดให้เราไปพ่นเนี่ย1ปีเต็ม
ครับ
ได้หมดโรงงานโรงเรียนโรงแรมหรือบ้านเรือนต่างๆห้องครัว
อืม อืม ยิ่งโควิดแบบนี้นะแม่นะ
ห้องน้ำพ่นได้หมดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้มาแล้วนะสำหรับผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพอาร์เมเอกพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
วันนี้มากับโปรโมชั่นมีนาเลิฟต้อนรับเดือนมีนาคมนะครับมีนาเลิฟ1เนี่ยนะครับซื้ออาร์เมเอขนาด 60 ml คุณผู้ชมครับปกติราคา 798 บาทวันนี้ราคาพิเศษนะครับจ่ายเพียงแค่399 บาทนะฮะแล้วก็จะแถมฟรีแบบ refill แบบนี้เลยคุณผู้ชมด้านหน้าสีดำๆนี้นะครับไปอีก 1 แท่งส่วนอีกโปรหนึ่งครับมีนาเลิฟ2ครับซื้ออาร์เมเอขนาด 250 ml ปกติราคา 2,598 บาทวันนี้ราคาโปรโมชั่นสุดคุ้มมากคุณผู้ชมจ่ายไปเลยครับแค่เพียง 1,200 บาทเท่านั้นแถมฟรีนะครับนี่เลยอาร์เมเอขนาด 60 ml และแบบ refill ไปอีก 1 แท่ง 2 โปรสุดคุ้มแบบนี้ใครสนใจอย่าลืมกลิ้งกลางโทรได้เลยคุณผู้ชมเบอร์นี้ 020263856 ย้ำอีกรอบบอกอีกครั้งนะฮะ 020263856 หรือว่าทางไลน์แอดด้านล่างนี้นะครับ
มากันที่ข่าวต่อไปครับ
ข่าวอีกข่าวหนึ่งเป็นอีกเรื่องนี้ที่หลายคนพูดถึงนะฮะ
ฮะ
ที่มีสาวคนหนึ่งออกมาแฉเกี่ยวกับเรื่องของเป็นสาววัย25
ฮะ
ปี
ฮะ
อ้างว่าโดนดาราชายชื่อดังออกมาคบหา
คือมันเป็นเรื่องราวที่จริงๆแล้วเราก็ไม่อยากจะพูดเพราะดาราคนนี้เขาไม่ดังแต่ว่ามันพูดกันในเขาเรียกว่าคลับเฮาส์
อืม
แล้วก็มีดาราเข้าไปพูดคุยกันเยอะว่าเอ๊ะไอดาราคนนี้คือใคร
อืมใคร อืม
เราก็เลยต้องเอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่า เขาก็บอกว่าเป็นดาราเป็นดารา
อืม
นะฮะแต่พอพี่เต๋าเห็นหน้าแล้วว่าอ๋อเขาเป็นดาราเป็นเบอร์3เบอร์4นะฮะ
อ้าวสรุปเป็นคนนี้เหรอเป็นคุณท็อปใช่ไหมท็อป ณฐกร
นี่มันเป็นข่าวแล้วเราก็เลยเอามาพูดได้อย่างนะ
ตอนนี้กำลังมีละครด้วยนะคุณแม่
เนอะละครกำลังมาเลย
พิภพหิมพานต์รับบทใน
ไม่ใช่พี่ภพวานอนนะ
ไม่
เนาะ
พิภพหิมพานต์
ค่ะ
คนละเรื่องคุณแม่เรื่องนี้กำลัง
ค่ะ
on air แล้วดังมากเลยนะฮะ
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็ถูกโยงไปที่คุณท็อปก็ไม่โยงหรอกนะคุณท็อปก็ออกมาพูดว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นความจริงเลยครับซึ่งมันมีทั้งประเด็นทางกฎหมายที่
เออ
sensitive มากยังไม่สามารถพูดได้อีกส่วนเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ไม่ควรนำมาพูดในพื้นที่สาธารณะแต่ว่ามันเกิดความเข้าใจผิดกับสังคมไปแล้วนะฮะเราไม่ได้มีโลก2ใบอย่างที่เคยมีคนพูดถึงมีโลกเพียงใบเดียวในขณะที่เราเนี่ยคุยกับผู้หญิงคนนั้นก็ยอมรับว่าคุยนะฮะก็คุยตอนที่คุยเนี่ยได้ลดความสัมพันธ์กับคุณแพรอดีตภรรยาของเรียบร้อยแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า อดีตเขามีเมียอยู่แล้วแล้วก็เลิกกันไปแล้ว
มีแล้ว เลิกกันไปแล้ว
แล้วไงต่อ
ก็แสดงว่าไม่ได้มีโลกใบที่1ใบที่
อ่าฮะ
2 ล่าสุดเนี่ยความเคลื่อนไหวใน IG ของคุณท็อปเองเจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดแต่ว่าก็มีการพูดคุยสอบถามไปจากคุณเจมส์นิติธรแก้วโตนะฮะเป็นทนายความของฝ่ายหญิงฝั่งนู้น
ทนาย อ๋อทนายเจมส์
ก็บอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มไปอีกกับนักแสดงของคุณท็อปเนี่ยนะครับกรณีการขู่เข็นให้เสียเสรีภาพเราเชื่อว่าเราเนี่ยมีพยานหลักฐานพร้อมที่จะดำเนินการตามกฎหมายนะฮะ
ฮะ อ่า ฮะ
ซึ่งคุณท็อปก็ออกมาพูดอีกยืนยันว่าไม่เคยมีการทำลายร่างกายเพราะเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาคือเขาอ้างกันในคลับเฮาส์ วันที่แรกเขาบอกว่ามีความสัมพันธ์กันใช่ไหมแล้วมีการบีบคอใช่ไหมเอออันนี้ตามข่าวนะลูกนะเออแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
อ่า อ่าอ่า ครับครับครับเขาบอกว่ายืนยันไม่ได้มีการทำลายร่างกาย
อ่าฮะ
ในวันที่เกิดเหตุผู้หญิงคนนี้กล่าวอ้างว่าตื่นขึ้นมาเห็นโทรศัพท์มือถือของผู้หญิงอ่ะเปิดอยู่ที่เขาบอกกันใช่ไหม
อ่า อ่า
แล้วพอแอบเข้าไปดูปรากฏว่าอุ้ยเห็นทั้งรูปทั้งคลิปไว้เต็มหมดเลย
เป็นคลิปของใครอ่ะ
เป็นคลิปของ คุณท็อป
กับผู้หญิงกับน้องผู้หญิงหรือว่า
อ่า
หรือว่าคลิปอะไร
เป็นคลิปที่เหมือนถ่ายรูปเหมือนว่าตอนเขาเหมือนเขานอนกรนนะคุณแม่ตอนที่อ่านข่าวมาแล้วมันอาจจะเป็นภาพไม่ดีอะไรเนี่ยกลัวว่าจะ
อ๋อเหรอ เออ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 
นำไปแบบเผยแพร่รับเสียภาพพจน์เสียภาพลักษณ์อะไรต่างๆอันนี้นะ
โอ้ ต้องเสียภาพพจน์ด้วย
เขาว่ากันแบบนั้น
เสียภาพพจน์ด้วย
ว่าเขาว่ามาแล้วก็เลยผู้ชายเลยเกิดอาการโมโหบีบคอทำลายร่างกายเหมือนตอนที่
เออ ยังไงครับ
เสนอข่าวไป เขาก็เลยบอกว่าไม่จริง
อะไรวะแค่ นี้ต้องบีบคอด้วยเหรอวะ
เขาบอกว่าไม่จริงและมันมีประเด็นเรื่องของการไปปรึกษาการลงทุนขายครีมด้วยกัน
เออ อ๋อเหรอ
หรือคุณท็อปต้องลงทุน 200,000แต่ว่าคุณท็อปยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับฝ่ายหญิง
อืม อืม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 
แล้วคราวนี้เนี่ยเขาก็เลยคิดว่าฝ่ายหญิงอ่ะกลัวว่าคุณท็อปจะไม่จ่ายเงินหรือเปล่าก็เลยชอบถ่ายคลิปภาพอะไรที่มันไม่ดีเอาไว้แบล็กเมล์หรือเปล่าอันนี้สันนิษฐานที่เขาว่ากันมาคุณแม่คิดยังไงบ้างเรื่องนี้
อืมอืมอืม อ๋อ ไม่รู้ค่ะ
มีบงแบล็กเมล์ไหมประเด็นคลิปเนี่ย
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายแบล็กเมย์ผู้หญิงนะ
แต่นี่ผู้หญิงเขาถ่ายจริงนะแม่
ผู้หญิงแบล็กเมย์ผู้ชายไม่ค่อยมี <laughs> ไม่ค่อยมี
หรอ
ไม่ค่อยมี มีแต่ผู้ชายไปแบล็กเมย์ผู้หญิง
เออ
เออไม่ค่อยมีผู้หญิง
ถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรเงี้ยนะ
แต่ถ้าเกิดถ่ายนอนกรนอันนี้เป็นเรื่องปกติหรือเปล่าเป็นเรื่องปกติไหมอะ
นอนกลนอ้าปาก
ออกมาจากห้องน้ำแล้วไม่ค่อยชอบนุ่งผ้าขนหนูแล้วก็ถ่ายเล่นกันตลกตลกอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้างแต่ประเภทที่แบบว่า
อืม
เอาไปแบล็กเมย์ผู้ชายเหรอมันแบล็กเมย์ก็โดนหนักด้วยนะ
อืม
จะโดนพรบคอมด้วยนะเออ
อืม ก็นี่ไงเขาบอกว่ากลัวไม่ให้เงินหรือเปล่าเพราะคุณทอมยังไม่จ่าย
โอ้ยหนู
อันนี้เขาว่ากันมานะ
มันเป็นแค่เงินแค่200,000มันไม่ใช่เงิน 20
เขาต้องไปลงทุนไงคุณแม่
มันไม่ใช่เงิน20 ล้าน
หรอ
อืม
อ่ะประเด็นนี้สรุปว่าไม่น่าจะแบล็กเมย์ใช่ไหม
ไม่รู้ตอบยาก
แล้วแม่ว่าเขาจะทำร้ายร่างกายจริงไหมเนี่ย
ไม่ทราบเลยค่ะตอบไม่ได้ค่ะตอบไม่ได้เพราะว่าต่างคนเขาก็ต่างมีข้อมูลกันก็เดี๋ยวไปว่ากันในชั้นศาล
ซาดิสนะ บีบคอ เซ็กจัดด้วยคุณแม่
จริงเหรออยากเจอน้องท็อป
เขาบอกผู้ชายบีบ
<laughs> อยากเจอน้องท็อปค่ะ
<laughs> อยากโดนบีบคอ
อะไรนะคะแต่ก่อนน้องท็อปจะบีบคอเจ๊นะ
อยากโดนบีบคอ ช่วยเซ็กจัดหน่อย
ไม่เจ๊จะบีบอย่างอื่นน้องท็อปก่อน
<laughs> อะไรอะ แขน
มันเล็กกว่าคออ่ะ
อ๋อ
<laughs> มันเล็กกว่าคอ
คอบนหรือคอล่าง
มันเล็กกว่าคอ
อ๋อโอเคโอเค
เอ อ
นะฮะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ